สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้เดี๋ยวจะไปซื้อกล้วยทอดเด้อค่ะ ไปเบิ่งเด้อค่ะว่าร้านกล้วยทอดอยู่ในหมู่บ้านมีบ่ โอ้ยอากาศดีเด้อค่ะมื้อนี้ ประมาณห้าโมงเช้า สิบเอ็ดนาฬิกา ถนนปลอดโปร่งนะคะ โล่งละ สกลนคร อำเภอสว่างแดนดินค่ะ นี่ฮอดแล้วค่ะ ใกล้ๆค่ะ ใกล้ๆก็ขี่รถมาซื้อเดะเพราะว่าอยากกิน นี่ฮอดละ ฮอดร้านกล้วยทอดละ เอา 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 มีหยังแหน่ฮึ มีอะไรบ้าง
กล้วยค่ะ
แล้วก็อะไรอีก
กับลูกชิ้นทอดค่ะกล้วยก็มีลูกชิ้นมี
อ๋อบ่โอเค เอาบ่ โอเคๆ
ยอทอด
เอา เอากล้วยทอดนะคะ
ตลาดเจ้าของบ่เบิ่งก็บ่รู้จักหรอกเนาะ
เอาแม่นบ่ เออ นี่ล่ะกล้วยทอด เอา เอากล้วยทอดเอายี่สิบบาทเด้อ สองถุง เอายี่สิบบาทสองถุงนะคะ เพิ่นก็ตากข้าวพร้อมเด้อค่ะ ยี่สิบบาทสองถุงค่ะ เรียบร้อยแล้ว ได้มาแล้วค่ะทุกคน กล้วยทอดค่ะ เพื่อนๆ พี่น้องมาลองชิมด้วยกันนะคะ มาลองชิมดูค่ะว่าจะอร่อยไหม อืม ข้างนอกนะ เป็นคือจั่ง อั่น ที่พันๆน่ะค่ะ เป็นคือจั่ง อั่น กะหรี่ปั๊บ แต่ว่าอันนี้จะเป็นไส้กล้วยนะ ตัวพันน่ะค่ะ เป็น เป็นแป้งข้างนอกอะค่ะ ก็แซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง ผักชีไหมคะ ทั้งกินทั้งแซ่บเนาะ <chuckles> น่าจะ อร่อยค่ะ จบคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมค่ะ